สวัสดีนะคะ คลิปนี้บีบี้ก็ยังอยู่ที่ Imperial World สำโรงนะคะ เมื่อกี้เราก็พาไปเที่ยวกันที่ห้างกันแล้ว ตอนนี้เราก็มากันบริเวณหน้าข้างหน้ากันว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ข้างในเมื่อกี้เราพากันไปแล้วนะ Imperial
สั่งได้ค่ะ
Plaza
ยี่สิบหกบาทไม้สิบบาทเลยค่ะ
ค่ะ นี่แล้วก็มีไก่ทอด เนี่ยไก่ทอดก็มี ประมาณนี้นะ
สวัสดีครับไปก่อนได้ครับ
ครับ แล้วก็กับข้าวเนี่ยตรงนี้ก็มีนะหน้าห้าง Imperial ซึ่งเป็นศูนย์กลางของคนสมุทรปราการต้องรู้จักนะคะ อ่าซาลาเปาก็มี เนี่ย เนี่ยมีพวกลูกชิ้นทอดมีอะไรแบบนี้ น้ำทรงน้ำส้มประมาณนี้ค่ะ ดู ปากหม้อยวน มีพวกนี่ไงไส้กรอกอ่าค่ะ เนี่ย แล้วก็มานั่งกินกันตรงนี้นะ ข้างหน้าก็มีนะ เราไม่ต้อง ถ้าเราไม่เข้าไปด้านในห้องแอร์ แต่ว่าข้างนอกมันร้อน เราก็ไปข้างในห้างก็ได้นะทุกคน นี่น้ำขนมจีนน้ำยา
แรกๆจ้าอร่อยนะคะ
อ๋อ อร่อย เนี่ย มีอยู่นะ ยังมีอยู่ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ครับ ลูกชิ้นยืนกิน เนี่ย สิบบาทเอง เริ่มต้นที่สิบบาท นะคะ เนี่ย Imperial เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่นั่งกิน อ่า เดินกันไปต่อ ช่วงนี้มันเป็นช่วงกลางคืนแล้ว ก็เผื่อเพื่อนๆทุกคนก็เดินตามรอยบีบี้ก็ลองดู เนี่ย สองแถวไปรามสอง ไปปากน้ำไป บี ที เอส นะคะ เนี่ย เอ่อ เอ็ม อ่า บี ที เอส สำโรงเนี่ยอยู่ตรงนี้ ขึ้นไปได้เลย เผื่อเรากลับบ้าน เพราะว่าเดี๋ยวบีบี้ก็ต้องกลับบ้านนะคะ ลองดู นี่ รถไฟฟ้าอยู่ด้านบน อ่ะ ลองเดินไปตรงนู้น เนี่ย สำโรง อยู่ตรงบริเวณสำโรง เนี่ยแล้วก็เดินลงจากสะพานลอยมาก็ได้มันจะมีสกายวอล์กเชื่อมไป ห้าหนึ่งหนึ่งก็ผ่านเว้ย เผื่อใครรู้จักอะเนาะ อยู่แถวนี้เนาะสำโรง ลองมาเดินดูนิดนึง นี่ไง เดินมาดูกันอีกก็ได้ ตั้งตรงตลาดตรงข้างๆ Imperial World จ้า นี่นะคะ เดินกันมาเรื่อยๆ ก็ยังมีอยู่ เนี่ยข้างในฮะในตลาดก็มีอยู่ บริเวณด้านหน้าก็ยังมีอยู่นะคะ สำโรงเซ็นเตอร์ ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดสำโรงเซ็นเตอร์ กับข้าวก็มีอยู่ อันนี้เพื่อนๆดูนะ ผลไม้แบบสดๆเลยนะ อ่า เนี่ยมีผลไม้ แอปปงแอปเปิล อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยดูสิ เนี่ยลำลงลำไย อย่างเงี้ยค่ะ ลองดูได้ แอปเปิลเขียวกินแล้วสุขภาพจะดี เนี่ยเห็นป่ะ มีไปทั่วเลยเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยเดินอ้อมไปฝั่งนู้นอีกทีหนึ่ง แต่เราเดินมาบริเวณฝั่งนี้ก่อนนะคะ มีพวกตำรับยาหอม ยามงยาหม่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีผัก สามถุงห้าสิบบาท เนี่ยเขาขายเป็นกำละห้าบาทเลยนะ เออ ก็ราคาดีอยู่นะคะ <gasps> รถมา รถมาแล้ว เนี่ยดูสิ ด้านในก็ยังมีอยู่ เนี่ยมีเสื้อผ้าก็มี ลองดูนะคะ เนี่ยมีของน้องๆเด็กๆ ของผู้ใหญ่ก็มี อ่ะไปเดี๋ยวพาไปดู หืม หอมจังเลย ฉันชอบมากเลยหมอนทอง <laughs> ทุเรียนเธอ ทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนหมอนทอง อ่ะเดินดูต่อ ตอนนี้เป็นเป็นช่วงตอนกลางคืนนะคะ เราก็แบบว่า พามาดูกันแบบ เออ นี่ไง น้อยนงน้อยหน่า นี่ไง ดูนะ เนี่ย มะพร้าวพงมะพร้าวเผา เนี่ย เนี่ยดู เนี่ย บักสีดาเนี่ย เห็นเปล่า อืม อ่ะเดินต่อ ตลาดนี้ก็เป็นตลาดแบบเก่าแก่คือกันเนอะ แต่แต่เขาขายทั้งวันทั้งคืนเลยนะเนี่ย คนสมุทรปราการนี่คือเขาไม่หลับไม่นอนกันเลยเนาะ อืม นั่นแหละ เขาไม่หลับไม่นอนกันเลย <laughs> นะคะ แตงโม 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 เนี่ย แตงโม เนี่ยเห็นปะ เนี่ยเสื้อผ้าเนี่ย ชุดอาม่า ชุดอาม่าเนี่ยเห็นปะ ชุดแบบ เนี่ยเผื่อคุณยายมาดู เนี่ยเห็นปะ เนี่ยก็เป็นคอเต่าๆแบบเนี้ยค่ะ อืม <gasps> หมา กูตกใจ เนี่ยมีไข่ หลายๆเบอร์เลยนะ ลองมาดูไข่ไข่เป็ดไข่ไก่ นกกระทาอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ไข่เยี่ยวมงเยี่ยวม้า เออว่ะ นะคะ เดินไปตรงนั้นอีกทีก็จะเป็นของสดแล้วเขาก็แบ่งเป็นโซนกัน อ่ะเดินมาตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอของสด เจอพวกของสด เจอหมู เจออะไรอย่างเงี้ย เอาไปซื้อกับข้าวทำทำอะไรกินอยู่ที่บ้านนะคะ เหมือนตลาดบางแคที่เราไปเมื่อ เมื่อเมื่อคลิปก่อน เออ เนี่ยยังมีตลาดอยู่ อืม อ่ะลองดูนะคะ เออ นี่เขาขายทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ยี่สิบสี่กว่าชั่วโมงเลยนะเนี่ย อ่า เผื่อใครแบบไปซื้อกับข้าวทำ ซื้อกับข้าวกินอย่างเงี้ย ก็ลองลองดูนะคะ เนี่ยมีกับข้าว มีข้าวก็มี เดี๋ยวนี้โลกิโลละยี่สิบแปดแล้วอ่ะ อืม เนี่ยนะ กิโลละยี่สิบแปดแล้ว เดี๋ยวนี้
ซื้อไหมกี่ใบสะสมแต้มไหม ซื้อเลยค่ะ ซื้อครบแปดโลแรกหนึ่งโลได้ฟรี
<laughs> ค่ะ นี่ไก่ ไก่ก็มีไก่
สังเกตไว้นะคะ ถ้าครบแปดโลแรกหนึ่งโลได้ฟรีนะคะ
โอ้ยเขามีโปรโมชั่นโปรโมชั่น
หยิบเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ อันนี้ อันนี้ตลาดเปิดทั้งวันเลยเหรอคะพี่ ตลาดเปิดทั้งวันเลยใช่ไหมคะ ตลาดสดใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ อืม นี่ไง เราก็ไม่ค่อยได้มา เนี่ยเขาเปิดทั้งวันเลย แข่งกับเซเว่นเลยเธอ ทั้งวันทั้งคืน เนี่ย อารมณ์เหมือนเรา อารมณ์เหมือนเราแบบ ดั้งเดิม กลิ่นอายโบราณ อ่ะเดินต่อโอ้ยเขามีทั้งวันทั้งคืนเลยเลิศมาก เพราะว่าก็มีเซเว่นอยู่ตรงนี้ เออ มีเซเว่นเซเว่นอยู่ตรงเนี้ยน่ะ เยอะ เดิน โอ้ยตรงริมนู้นก็มีอยู่นะ ด้านหลัง Imperial World เนี่ยเซเว่น เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อน้ำกิน นี่แหละ อ่ะ เดินต่อ ของสดหมูสด ไก่สด เอาไว้ทำต้มยงต้มยำกินอ่ะ ฉันนึกถึงคุณพ่อฉันอะ เนี่ย พ่อฉันก็เคยซื้ออะไรแบบนี้ไปกิน พวกที่เป็นพวกเครื่องในต้มเนื้ออย่างเงี้ย เป็นต้มแซ่บ เป็นอะไรต่างๆอะค่ะ เออ เธอก็ลองดูกันนะ เนี่ยไก่บ้านเอาไว้ทำ เนี่ยไก่บ้าน เนี่ยไก่บ้านไปซื้อไก่บ้านกิน เอาไปต้ม ต้มยงต้มยำไก่ อย่างเงี้ย อืม เนี่ยด้านในก็ยังมีตลาดสด ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เลิศ ไม่ต้องหลับต้องนอน นี่ อารมณ์แบบตลาดโบราณเก่าๆอ่ะ อืม ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ เหมือนตลาดบางแคที่เราไปล่าสุด เนี่ยแหละ อันแต่นี่เป็นตลาดสำโรง เนี่ย มีพวกเครื่องของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกหม้อ หม้อกระทงกระทะอะไรต่างๆเนี่ย อุปกรณ์อุปกรณ์เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นอุปกรณ์ในครัว อุปกรณ์สแตนเลสอะไรอย่างเงี้ย ลองดูนะเนี่ย เนี่ย ทำก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ย ตรงเนี้ยเขาก็ยังมีอยู่นะ เนี่ย ลองมาดูกันเนี่ย เตาอั้งลงอั้งโล่อย่างเงี้ย อืม เออว่ะเลิศ เอาไปแบบปิ้งย่าง ออกมาตรงนี้ก็ระวังรถ
Cả lễ nha.
เนี่ย ชีวิตประจำวันของคนเราก็ต้องแบบหาซื้ออะไรกินไปตลาดไปอะไรอย่างเงี้ย อืม ลอง นี่เห็นปะ เนี่ย ผักเผือก สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาได้นะคะ ลง บี ที เอส สำโรง ดิฉันจะพูดตลอดเผื่อแบบเวลามีคนถามอย่างเงี้ย บี ที เอส สำโรงนะ อ่า หรือว่า เอ็ม อาร์ ที สำโรงก็เจอละ สองสถานีเอ่อ สอง สองยี่ห้อเนี่ยเชื่อมกัน เนี่ยผักกำละห้าบาทเอง เฮ้ย ข้างใต้ล่างนี้ก็ยังมีอยู่ อุ้ย อะไรวะ ตกใจหมด <laughs> เราต้องระมัดระวังความปลอดภัยด้วยนะทุกคน เออ เดินมาก็ต้องระวังด้วยนะ ทรัพย์ทรงทรัพย์สิน ระวังรถ อันตรายมาก อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา มองซ้ายมองขวาให้ดีเธอ นี่ โอ้ย นี่นี่ เพราะว่ารถเขาต้องมานั่งส่งของส่งอะไรอ่ะ เนี่ย อืม เนี่ยมีของสด เนี่ยยังมีอยู่นะตลาด เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นก่อนดีกว่า ไป แล้วก็มีพวกของแห้งจำหน่ายพวกของแห้งแปรรูปทุกชนิด เขาขายปลีกขายส่งด้วยนะ เนี่ย เนี่ยเราก็ลองดูกัน อีกฟากหนึ่งก็ยังมีนะ ตลาดมาถึงตรงนี้เลยนะ อยู่ใต้ข้างล่างของ เอ่อ สะพาน เนี่ยลองดู เนี่ยหอมแดงก็มีนะเธอ หอมแดง ค่ะ <laughs> หอมแดง พี่เขานั่งเด็ดหอมแดงอยู่ อ่ะเราลองเดินดู เนี่ยยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ ผลไม้โลละเก้าสิบ เออ ส้มโอ แก้วมังกร ลองดูกันนะคะ เนี่ย เราลองดูกันก่อนตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นโซนผลไม้ ผักผลไม้ ประมาณนี้ค่ะ เออ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นต่อ เนี่ย มีส้มโอ ของดี ปลาจีน เนี่ย หมดละ อันนี้ก็จะเป็นคลอง ก็มีประมาณนี้แหละ เนี่ย ตรงนี้คือสำโรงเซ็นเตอร์ แล้วก็ เหลือประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆทุกคน นะคะ ก็มีกันเท่าๆนี้นะคะ วันไหนก็มาอีกก็ มาได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ย มีชุดมีอะไรขายก็ลองมาซื้อกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้บีบี้ก็ต้องขอปิดคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจกัน ว่าคลิปหน้าบีบี้จะพากันไปเที่ยวไหน อย่าลืมดู Imperial World สำโรงแล้วก็ตลาดข้างๆ Imperial ด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ